สวัสดีค่ะ ดังที่ทุกท่านได้ทราบกันแล้วนะคะ ในเรื่องของความสำคัญของการส่งเสริมสุขภาพจิต และป้องกันปัญหาสุขภาพจิตในประชาชนวัยทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนของภาคสุขภาพกายหรือสุขภาพจิตนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถดำเนินการแยกกันได้เลยค่ะ และการดำเนินงานจะไม่มีทางสำเร็จได้เลยค่ะ หากกรมสุขภาพจิตดำเนินการเพียงผู้เดียว ดังนั้นนะคะ วันนี้ค่ะดิฉันจะนำพาทุกท่านนะคะ ไปรู้จักกับการบูรณาการ การดำเนินงาน ภายใต้ 4 โครงการสำคัญค่ะ ซึ่งกรมสุขภาพจิตได้ดำเนินการร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งในระบบกระทรวงสาธารณสุขและนอกระบบกระทรวงสาธารณสุขค่ะ โครงการแรกนะคะที่เราได้ดำเนินการร่วมกันค่ะ คือโครงการสถานประกอบการหรือวิสาหกิจชุมชนปลอดโรคปลอดภัยกายใจเป็นสุขนะคะ ซึ่งเป็นการดำเนินงานระหว่างกรมควบคุมโรคกรมสุขภาพจิตและกรมอนามัยค่ะ ในส่วนที่ 2 ค่ะ เป็นเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมในสถานประกอบการที่มีชื่อเล่นว่า 10 Package กระทรวงสาธารณสุขนะคะ เป็นการดำเนินงานร่วมกับกรมอนามัยนะคะ โดยกรมสุขภาพจิตจะอยู่ในแพ็กเกจที่ 2 ค่ะ ชื่อว่าจิตสดใสใจเป็นสุขนะคะ ส่วนที่ 3 ค่ะ การดำเนินงานเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค ผู้ประกันตนในสถานประกอบการค่ะ อันนี้เป็นการดำเนินงานร่วมกับสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ และส่วนที่ 4 ค่ะ เป็นโครงการพัฒนาการเสริมสร้างสุขภาวะคนทำงานในสถานประกอบการ เป็นการดำเนินงานที่อยู่ภายใต้การดำเนินงานของสภาองค์กรลูกจ้าง และพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทยค่ะ กิจกรรมหลักนะคะที่เราได้สนับสนุนให้เกิดการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพจิต และป้องกันปัญหาสุขภาพจิต ให้แก่คนวัยทำงานในสถานประกอบการก็มีอยู่ 3 ส่วนสำคัญด้วยกันค่ะ 1 ค่ะในเรื่องของกิจกรรมนันทนาการนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อจะให้พนักงานเนี่ยได้ผ่อนคลายความเครียดนะคะ สร้างสัมพันธภาพอันดีกับผู้อื่น แล้วก็มีการรักษาสมรรถภาพที่ดีนั้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนที่ 2 เป็นเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพจิต และป้องกันปัญหาสุขภาพจิตนะคะ มีความมุ่งเน้นนะคะ ให้พนักงานเนี่ยสามารถปรับตัวให้อยู่ได้ภายใต้สถานการณ์ หรือสภาพการที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ และก็สามารถที่จะจัดการแก้ไขปัญหาให้กับตนเองได้อย่างเหมาะสม แล้วก็ไม่เกิดความขัดแย้งในใจ ส่วนที่ 3 ค่ะ เป็นเรื่องของการส่งเสริมการเห็นคุณค่าของผู้ปฏิบัติงานและครอบครัวค่ะ เรามุ่งเน้นนะคะ ให้พนักงานเนี่ยเกิดความภาคภูมิใจในตนเองค่ะ แล้วก็เกิดความภาคภูมิใจในครอบครัว ที่ตนเองและครอบครัวเนี่ยค่ะสามารถทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น แล้วก็ภายใต้ สถานการณ์ที่มันผันผวนเนี่ยเขาก็ยังมีจุดดีนะคะ ที่จะดูแลคนอื่น ดูแลครอบครัวแล้วก็ดูแลสังคมได้ กิจกรรมนันทนาการกับกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตค่ะก็เคยมีคำถามมากมายเลยนะคะว่ามันต่างกันอย่างไรนะคะเรื่องของนันทนาการกับส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตมันมีความคาบเกี่ยวค่ะแล้วก็มีความคล้ายคลึงแต่มีจุดมุ่งเน้นที่ต่างกันนะคะวันนี้ดิฉันจะขออธิบายนะคะให้เกิดความเข้าใจง่ายๆนะคะว่าความแตกต่างระหว่างกิจกรรมนันทนาการและกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตคืออะไร นันทนาการเนี่ยค่ะเราจะเน้นเรื่องของกิจกรรมที่ทำให้เกิดความสนุกสนานค่ะเกิดความเพลิดเพลินเน้นไปที่ความผ่อนคลายนะคะส่วนกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพจิตและกิจกรรมป้องกันปัญหาสุขภาพจิตค่ะสองกิจกรรมนี้มักจะทำควบคู่กันไปค่ะนะคะเราก็จะไม่ได้แยกขาดออกจากกันนะคะส่งเสริมสุขภาพจิตจะเน้นไปที่การจัดกิจกรรมเพื่อให้การช่วยเหลือดูแลทางสังคมจิตใจค่ะเพื่อให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ เสริมสร้างความรู้ค่ะเสริมสร้างความเข้าใจเสริมสร้างทักษะในการดูแลตนเองนะคะแล้วก็สามารถจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการมีสุขภาพจิตที่ดีให้กับคนทำงานได้ในส่วนของกิจกรรมป้องกันปัญหาสุขภาพจิตค่ะกิจกรรมนี้จะเน้นไปที่การป้องกันปัญหาสุขภาพจิตหรือว่าโรคทางจิตเวชโดยที่เราจะเน้นดำเนินการในกลุ่มเสี่ยงนะคะจะทำการเฝ้าระวังค้นหาคัดกรองนะคะรวมถึงจัดการจัดกิจกรรมหรือดำเนินการใดๆนะคะเพื่อให้เกิดการป้องกันปัญหาสุขภาพจิตอย่างเหมาะสมเพื่อเป็นการลดปัจจัยเสี่ยงและเพิ่มปัจจัยปกป้องให้กับผู้ปฏิบัติงานนั่นเองค่ะ แนวทางที่เราใช้ในการช่วยส่งเสริมให้คนทำงานมีสุขภาพจิตดีหรือให้มีกายใจเป็นสุขนะคะ แนวทางที่1ค่ะส่งเสริมและสนับสนุนให้คนทำงานมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดังที่นำเรียนไปแล้วนะคะว่ากายกับจิตแยกกันไม่ออกค่ะถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้ว ก็มีความมุ่งหมายอันดีว่าสุขภาพจิตก็จะแข็งแรงตามไปด้วยนะคะส่วนที่2ค่ะ ส่งเสริมให้คนทำงานค่ะมีสัมพันธภาพที่ดีระหว่างกันนะคะเปิดโอกาสให้คนทำงานเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะเพื่อสร้างความสนิทสนมสร้างความคุ้นเคยนะคะได้แสดงออกถึงความช่วยเหลือเกื้อกูลและมีน้ำใจต่อกัน ส่วนที่3ค่ะเป็นการส่งเสริมและเสริมสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายในการทำงานอาจจะจัดให้มีมุมพักผ่อนหย่อนใจนะคะหรือว่าสร้างสถานที่ทำงานเนี่ยให้เป็นมิตรต่อผู้ปฏิบัติงาน ส่วนที่4ค่ะอันนี้กรมสุขภาพจิตแนะนำเลยนะคะว่าควรจะมีการสำรวจนะคะในเรื่องของความสุขของคนทำงานอย่างน้อยปีละครั้งค่ะ แล้วก็ควรจัดให้นะคะมีบุคคลที่สามารถทำหน้าที่การปรึกษาให้กับพนักงานได้นะคะในกรณีที่พบว่าพนักงานมีความสุขน้อยความสุขจะอยู่ตรงข้ามกับความเครียดนะคะอาจจะเลือกใช้การประเมินความสุขซึ่งเป็นจิตวิทยาเชิงบวกนะคะเป็นเรื่องของ positive นะคะประเมินดูว่ามีความสุขของพนักงานอยู่ในระดับใดนะคะหรือประเมินความเครียดว่าพนักงาน ในแต่ละแผนกหรือแต่ละฝ่ายเนี่ยมีความเครียดมากเกินไปหรือเปล่าแล้วก็นำมานะคะจัดกิจกรรมหรือว่าคัดเลือกการดำเนินกิจกรรมให้กับพนักงานได้อย่างเหมาะสมและส่วนที่5ค่ะส่งเสริมให้คนทำงานเกิดความภาคภูมิใจในตนเองในส่วนของสถานประกอบการก็จะมีความคุ้นเคยกันว่าทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะทำ CSR นะคะแบบนี้ก็ได้ สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งค่ะที่กรมสุขภาพจิตเนี่ยเราค้นพบว่าสถานประกอบการหรือสถานที่ทำงานบางแห่งค่ะจัดกิจกรรมมากมายให้กับพนักงานเลยค่ะแต่ว่าสิ่งที่ขาดไปคือลืมไปว่าควรจะประเมินความต้องการของคนทำงานก่อนค่ะว่าเขาต้องการที่จะได้รับกิจกรรมที่ท่านเลือกให้หรือเปล่านะคะเพื่อที่จะตอบโจทย์แล้วก็ตรงกับความต้องการตรงใจเขามากที่สุด การประเมินความต้องการของพนักงานค่ะท่านอาจจะดำเนินการโดยผ่านกิจกรรมที่ท่านทำอยู่แล้วเช่น Morning Talk นะคะเป็นกลุ่มเล็กๆเป็น small group meeting นะคะแต่ละฝ่าย หรือว่าส่งผู้แทนนะคะมาร่วมกันประชุมนะคะหาแนวทางที่จะประเมินความต้องการหรือว่าข้อตกลงร่วมกันในการจัดกิจกรรมให้กับพนักงานหรือจะเป็นผ่านช่องทางที่เป็นโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะผ่านกลุ่มไลน์นะคะผ่านแฟนเพจ Facebook นะคะหรือว่าผ่านฮอตไลน์สายด่วนนะคะสถานประกอบการบางแห่งก็จะมีด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นช่องทางหนึ่งในการประเมินความต้องการพนักงาน หรือแม้กระทั่งการสิ้นสุดการจัดกิจกรรมในแต่ละครั้งท่านมีการประเมินนะคะถึงความพึงพอใจของพนักงานเพื่อนำมาวางแผนในการจัดกิจกรรมในครั้งต่อๆไปค่ะ หลังจากที่ประเมินความต้องการของพนักงานแล้วเราก็ดำเนินการจัดกิจกรรมนะคะตามแผนที่ตรงความต้องการของเขาสุดท้ายแล้วการจัดกิจกรรมเนี่ยจะดีหรือไม่ดีออกมาเพียงใดสิ่งที่ท่านต้องทำอีกอย่างหนึ่งค่ะคือประเมินผลนะคะการประเมินผลก็อาจจะทำได้หลายแบบค่ะ หากท่านเป็นหน่วยงานที่มีขนาดเล็กหรือว่าเป็นการจัดกิจกรรมในกลุ่มเล็กๆของพนักงานค่ะท่านอาจจะใช้การสังเกตนะคะ ท่านอาจจะใช้การสอบถามค่ะหรือถ้าเป็นหน่วยงานขนาดใหญ่หรือมีผู้ร่วมกิจกรรมจำนวนมากท่านอาจจะใช้แบบสอบถามหรือแบบสำรวจความพึงพอใจในการทำงานในการจัดกิจกรรมของผู้ปฏิบัติงานนะคะ และท่านก็สามารถนำมาทำเป็นรายงานสรุปผล หรือจัดการประชุมคณะทำงานค่ะเพื่อสรุปผลแล้วก็รวบรวมแล้วก็บันทึกข้อมูลนั้นไว้ เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมครั้งต่อไปค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะถ้าการดำเนินงานนั้นจะมีประสิทธิภาพมีผลลัพธ์ที่เกิดความยั่งยืนนะคะเราแนะนำว่าท่านสามารถนำหลักการ PDCA นะคะมาประยุกต์ใช้นะคะในการดำเนินงานจัดกิจกรรมของท่านไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใดๆสุขภาพกายสุขภาพจิตนันทนาการใช้ได้หมดเลยนะคะ PDCA ง่ายๆเลยค่ะมีการประเมินความต้องการนะคะมีการจัดทำแผนนะคะ มีการดำเนินจัดกิจกรรมตามแผนที่วางไว้ค่ะบันทึกและติดตามผล จากนั้นนำผลมาวิเคราะห์ปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาให้ดีขึ้น